บไปที่สามไฟฟ้า,ามเมเนกาไม่ยำบ้านท้องอ่ยาไม่ย่าินอกอยู่ปัดไปนุ่นพูดจีร่าขอต่อปอล่าวนะงานแต่งยากลำบากเพื่อที่เขาไม่หอดเขาโบแมนก็คอยเช่ยวย I right, get on. หลายพี่น้องเลยกังวินกับคน,นหลายหลายเพราะว่าอยู่แถวเขตน,นอกนาะเขาก็สีประเภทนี้เขาก็กสีแดงสีบคือกับอยู่ในเมืองเนาะพี่น้องเลยถ้าสีประในเมืองเนี่ยกังวินเนี่ยสีฟอยนี่นะครับผมบันไม้นู้นพูนเด้อพี่น้องเลยบันไม้นู้นพูดซอ,อ,อปโปเล่าครับปันไม่ง่าย มาครับเล็กๆในขอบทัวนะครับจออะ้อยากคีสเดอร์คนวัาขอลูกคิปแล้วกตจดสิบวันท่าน นั่นเป็นวิธีสวีทเด็กอก็อเก่าอยู่นเนาะนี่นนนนว่คคับแบบนี่นครับนั่ขายอยู่ว่อยู่ทั้งบาทน,นะครับผมขายขนมกุ๊งกังนะครับผมเล็กหน่อยกระดิ่งปงป้าน้ำเตา้ากุ้ป้าว่าจัน